สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีสามยอดนะ อ่า วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเหมือนเดิม Leica D-LUX แปด แต่ว่าวันนี้เราติด อุปกรณ์เสริมหลักสูตร เพื่อที่จะทำให้เราได้ภาพ ที่แปลกออกไปก็คือเป็น อ่า ฟิล ฟิล ฟิลเตอร์ Black Mist นะ ขนาด หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งทับสี่ อ่า จะทำให้เราได้แสงฟุ้งแสงนุ่ม แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนอัตราส่วนการถ่ายภาพปกติ เราจะใช้ อ่า สามต่อสอง วันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น สิบหกต่อเก้า เพื่อจะให้ลองแบบได้ mood feel เป็น feel แนวภาพยนตร์บ้างนะ แล้วก็เป็นขาวดำเหมือนเดิม เป็น อ่า black and white high contrast ก็เดี๋ยวไปลองดูว่าเดินถ่ายแถว สถานีสามยอด แล้วก็สถานที่ใกล้เคียงเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราเดินไปวัดทิพวารีวิหารกันก่อน สึก ไหว้พระหลังตรุษจีนซะหน่อย คนน้อยดีนะ เราไปทางนี้ โอ้แดดกำลังดีเลย ดีเปล่าไม่รู้นะ อากาศตอนนี้ก็คือไม่หนาวแล้ว ร้อนแล้วตอนนี้ โอ้โห ร้อนมากเลยนะ แดด แดด แดดแรงมากเลยอ่ะ นี่เพิ่งจะ จะสิบเอ็ดโมง โอเค ร้อนแหละ ทำใจนะ ถ้าเกิดใครอยากมาวัดทิพวารีก็มาลง เอ็ม อาร์ ที อ่า สามยอดแล้วก็เดินต่อมานิดนึง แต่ถ้าใครขับรถมาก็อาจจะมาจอดรถที่นี่ก็ได้เนี่ย ดีโอสยามเนี่ย แล้วก็ ทำยังไงก็ได้ ให้เดินมาเจอประตูทางออกตรงเนี้ย <laughs> อันนี้ก็คือ ทางเข้าวัด ทิพวารี เดี๋ยวเราข้ามถนน ก่อน นี้รู้สึกวัดทิพวารีเขาจะมีงานด้วยนะ เดี๋ยวเราข้ามถนนกันก่อน วัดทิพวารี อยู่แถวบ้านหม้อเลย จริงๆไม่ได้อยู่แถวอยู่ในบ้านหม้อเลยใช่ไหม ขอเข้าไปไหว้พระข้างในก่อนนะ โอเคเราไหว้พระกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เราเดินไป คาเฟ่หาอะไร กินสักนิดหนึ่งจริงๆก็จะเที่ยงแล้วแต่ว่า เอออยากลองดูที่ร้าน ถ้าจำไม่ผิดนะชื่ออายตนะหรือเปล่า แล้วเดินไประหว่างทางก็จะถ่ายรูปไปด้วย แล้วก็ เหมือนเดิมคล้ายๆกับทริปที่ผ่านมาก็อาจจะไม่ได้เป็นแนว พี โอ วี เท่าไหร่นะ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด อันไหน street ได้ก็จะพยายาม street นะแต่ส่วนใหญ่จะจะพยายามไม่ค่อยขึ้นนะ ก็ เป็น snap ธรรมดาไปแล้วกันนะ ส่วนอากาศวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าก็ขมุกขมัวนะก็คือฝุ่นเยอะมากนะ จริงก็ไม่ค่อยอยากจะใส่หน้ากากเท่าไหร่หรอกมันร้อนแล้วมันอึดอัด ยังโชคดีว่ายังใส่เจ้าตัว Sony Reon Pocket ห้า เออมีก็ดีกว่าไม่มีอะนะก็เย็นๆที่หลังดีอะ คุณพระแดดไม่ปราณีกันเลย เออ ร้อน ร้อนมาก Walkway ไปยังไงต่อ มอไซค์เอานะเอานะ คุณพระแดดตอนเที่ยงเที่ยงยัง สิบเอ็ดโมงสามสิบหก ร้อนมากจ้า อื้อหือหน้าดำคล้ำเครียด เข้าใจว่าร้านน่าจะอยู่แถวนี้ เราก็ต้องมารู้อีกทีว่า คนจะเยอะไหม มาถึงแล้วอายตนะเจริญกรุง โต๊ะแหละ อายตนะทั้งหก อิกิมาโชเปิด ได้เข้ามาตากแอร์บ้าง สบายขึ้นเยอะเลยดูแดดข้างนอกเลย ระห่ำเลย แบบนั่งจิบกาแฟสักพักหนึ่งแล้วค่อยออกไปเดินถ่ายรูปต่อ ออกไปเดินถ่ายรูปตอนบ่ายโมงเนี่ยจะเหมือนกันฆ่าตัวตายหรือเปล่าวะ โอ้ร้อนมากเลย ไม่เห็นโลโก้เนาะ เลือดจัง หน้าจับหน้าสิลูก อืม อืม พอซื้อพวกเครื่องดื่มอะขนมเลยเนี่ย ที่ร้านเขาก็จะให้โทเค็นอย่างนี้มา ให้เราไปหยอดกล่องเพื่อที่จะไป บริ เหมือนกับทางร้านเขา มอบบริจาคให้ส่วนหนึ่ง เดี๋ยวเราไปส่องดูว่าเขามีกล่องอะไรให้ดูบ้างดีกว่านะ อืม อืม มันก็จะมี ผู้ผู้บกพร่องทางการมองเห็นการได้ยินผู้ป่วยโรคหัวใจ เอ่อแล้วก็มีตรงนี้ เพื่อการแบ่งปันอาหารองค์กรสิ่งแวดล้อมแล้วก็สาธารณภัยแล้วก็ เลือกยอดเอาอะไรดี การมองเห็นแล้วกันนะ ไปนั่งกินต่อ ของเต็มโต๊ะไปหมดเลยคนเดียวแท้ๆเนี่ยอุ๊ยขนมมาแล้ว เราสั่งอะไรไปวะ อ่า มัทฉะโกโก้ทาร์ตมั้งอืม เอาละออกมาเผชิญโลกภายนอกอ๋อละ ร้อนวูบเลย อีกเที่ยงสี่สิบสี่แล้วเดินไปโซนเยาวราช อ่า จริงๆไม่ได้เดินจะเดินไม่ได้จะเดินไปเยาวราชจะเดินจากเนี้ยไป แถวตลาดน้อย ไปศาลเจ้าโจซือกง ทีหนึ่งระหว่างทางก็คงจะได้รูปบ้าง เดินมาจนถึงเยาวราชแล้ว มาซ้ำซะหน่อยเยาวราชก็มีอะไรแปลกๆให้ถ่าย เป็นระยะระยะนะก็แล้วแต่จังหวะโชคชะตา นรกสั่งฟ้าส่งอะไรด้วยแล้วแต่ดวงอีกที อืมชีวิตคือการเดินทาง <laughs> เดินไปแล้วหมื่นเก้า ครึ่งวัน <laughs> เดี๋ยวเราก็น่าจะเดินใกล้ถึงศาลเจ้าโจวซือกงแล้ว อินไซต์มากเลยนะ <laughs> ย่านนี้ แต่ร้อนไปหน่อย ไม่หน่อยอ่ะ เยอะเลย อืม วันเอา เสียดายไม่มีแอร์นะ นี่ถึงแล้วศาลเจ้าโจวซือกงอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง แล้วก็มีคาเฟ่ตรงนี้ ฮงเซียงกง อ่านออกเสียงงี้ปะ อันนี้เคยมาแล้วแหละ ก็มาชมนิทรรศการดีไซน์อะไรสักอย่างอยู่หน้าศาลเจ้าโจวซือกงพอดีเลย ก็เลยอ่ะเข้าชมฟรีก็เข้ามาแวะซะหน่อย Design and Object อ่าเดี๋ยวเราเดินกลับไปยัง เอ็ม อาร์ ที อ่าวัดมังกรขอไป ซื้อกับข้าวให้แม่ด้วยก็อาจจะได้รูป ไปถ่ายซ้ำวนซ้ำอาจจะเจออะไรแปลกๆอีกก็ได้ เดี๋ยวมาทางไหนวะ ทางนี้ จำทางไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ เออ โอเค จริงก็ มี ภารกิจ เรียบร้อยแล้วแหละเราก็ตั้งใจมาแค่นี้แหละ จะ ไปนั่งพักที่ วันแบงคอกหรือไม่ก็อาจจะไป เทอร์มินอลไปอีกทีหนึ่งมาดูสภาพร่างกายก่อน <laughs> เดินสู้ไหวไหม คือเดินตอนนี้จำนวนก้าวก็คือแบบ เด็กๆมากเลยนะหมื่นกว่า อากาศมันร้อนมากเลยยังไม่หมดแรง อ่ะ vlog วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะค่อนข้างแบบ เหนื่อยเลยแหละเพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วเราก็ต้องอ่าใส่หน้ากากเดินอีกเพราะว่าฝุ่นค่อนข้างเยอะ อ่ะก็หวังว่าจะพอให้เห็นเป็นแนวทางตัวอย่างการใช้ Leica D-LUX แปด คู่กับ ฟิลเตอร์ Black Mist หนึ่งทับสี่ จริงๆมันมีตัวที่ฟุ้งกว่านี้นะแต่ว่าเราซื้อหนึ่งทับสี่เพราะว่าน่าจะกลางๆไม่ฟุ้งจนเกินไป ก็ลองดูเป็น เป็นเป็นตัวอย่าง แนวทางการสร้างสไตล์ภาพที่แบบเออแปลกๆไปจาก ความเป็น Leica D-LUX แปด เดิมๆว่าใส่ฟิลเตอร์เข้าไปแล้วเป็นยังไง ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากมายครับสวัสดีครับ